ผมไม่ไปไหน ฮาร์วีย์ เอเลียตเผยความหมายท่าดีใจประตูชัยดับ lille ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยฮาร์วีย์ เอเลียตครับตัวรุกดาวรุ่งของหงแดงลิเวอร์พูลครับออกมาเปิดความหมายท่าดีใจของตัวเองครับหลังจากสามารถยิงประตูชัยพาหงแดงครับเฉือนชนะ lille ครับสองประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับโดยฮาร์วีย์ เอเลียตครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมในรูปแบบยืมตัวนะครับตลอดช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ได้รับโอกาสในการลงสนามแบบจำกัดนะครับนับตั้งแต่เจ้าตัวเนี่ยหายเจ็บนะครับแล้วก็กลับมาลงสนามได้และเพิ่งออกสตาร์ทตัวจริงในฤดูกาลนี้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นในเกมบอลถ้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับฮาร์วีย์ เอเลียตครับสวมบทบาทนะครับ super sub ลงมาซัดประตูชัยให้หงแดงแบบสุดสวยครับในนาทีที่ หกสิบเจ็ด พาลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านแอนฟิลด์เอาชนะ lille ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับก่อนที่เจ้าตัวครับจะแสดงท่าดีใจด้วยการยกมือครับเพื่อสื่อถึงอะไรบางอย่างซึ่งหลังจากจบเกมครับตัวของฮาร์วีย์ เอเลียตเองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านนะครับ Amazon Prime นะครับว่าท่าดีใจดังกล่าวของเขาคือการสยบข่าวลือต่างๆครับเกี่ยวกับการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้พร้อมกับยืนการอย่างหนักแน่นว่าเขาจะไม่ไปไหนครับและก็พร้อมต่อสู้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปอย่างแน่นอนครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างชัดเจนนะผมจะไม่ย้ายไปไหนผมคิดว่าผมเคยพูดไปแล้วในการให้สัมภาษณ์เมื่อวันก่อนนี่คือทีมของผมนี่คือสโมสรของผมผมเป็นแฟนตัวยงคุณก็รู้ใช่ไหมและฤดูกาลนี้เราก็อยู่ในฟอร์มอันยอดเยี่ยมฮาร์วีย์ เอเลียตกล่าวเอาจริงๆผมก็ไม่ได้เห็นข่าวอะไรมากนักมีเพียงแค่เพื่อนของผมที่เห็นแล้วก็โทรมาถามว่านายจะย้ายไปที่นั่นจริงไหมซึ่งจะเกิดขึ้นเสมอในเดือนมกราคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ผมเนี่ยร้างสนามไปนานและไม่ได้เล่นมากเท่าที่ควรผมได้พูดคุยกับบอสบ้างแล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันผมก็จำเป็นนะครับต้องเข้าใจสถานการณ์ของทีมด้วยตอนนี้ทีมของเราเนี่ยกำลังนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเราเป็นจ่าฝูงของทั้งพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับและเมื่อใดก็ตามที่ผมเนี่ยได้รับโอกาสไม่ว่าจะนานสักแค่ไหนไม่ว่า ห้า นาที สิบ นาทีหรือว่า สี่สิบห้า นาทีเหมือนวันนี้ผมก็แค่สนุกกับช่วงเวลานั้นเจ้าตัวกล่าวครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็หวังว่าหลังจากนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยก็น่าจะได้รับโอกาสในการลงสนามมากขึ้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์การแข่งขันนะครับก็เรียกได้ว่ายังคงเข้มข้นครับทั้งพรีเมียร์ลีกนะครับก็ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายหลายรายการให้ลงเล่นนะครับแน่นอนว่านักเตะนะครับภายในทีมเนี่ยน่าจะได้หมุนเวียนแล้วก็ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยครับในช่วงพรีซีซั่นที่ผ่านมานั้นอาร์เนอ สล็อตครับก็เคยใช้นะครับฮาร์วีย์ เอเลียตเนี่ยเป็นกำลังหลักในแดนกลางมาอยู่แล้วตลอดนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยโชคร้ายประสบปัญหาอาการบาดเจ็บครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นตัวเลือกอันดับท้ายๆครับหลังจากหายแล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องใช้เวลานะครับในการเรียกความฟิตให้กลับมาเหมือนเดิมแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากนี้ผมเชื่อว่านะครับตัวของฮาร์วีย์ เอเลียตครับจะได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างแน่นอนและหวังว่าครับเจ้าตัวเนี่ยจะทำผลงานได้ดีครับพาลิเวอร์พูลเนี่ยประสบความสำเร็จหลังจากจบซีซั่นนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม